สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ Championship League สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เจ็ด กลุ่มสุดท้าย กลุ่ม เจ็ด กลุ่มสุดท้าย โดยมีหลิวเห่าเทียน เข้ามาแทนรอนนี่โอซูลิแวน ซึ่งถอนตัวกระทันหัน แมทธิวเซล สตีเฟนแม็กควาย แกมดอต เซียวโกตง ทอมฟอร์ด โจยูหลง ที่จะคัดเอาแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบกลุ่มแชมป์ต่อไป ผลปรากฏว่าจากการแข่งขันแบบครบกำหนดในกลุ่ม สรุปอันดับได้ดังนี้ อันดับ หนึ่ง แกมดอต อันดับ สอง สตีเฟนแม็กควาย อันดับ สาม หลิวเห่าเทียน อันดับ สี่ เซียวโกตง อันดับ ห้า โจอยู่หลง อันดับ หก ทอมฟอร์ด อันดับ เจ็ด แมทธิวเซล อันดับ หนึ่งถึงสี่ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เซียวโกตงเอาชนะแกมดอตสามต่อหนึ่ง เฟรม หลิวเห่าเทียนเอาชนะ สามต่อศูนย์ เฟรม รอบชิงชนะเลิศ เซียวโกตงเอาชนะหลิวเห่าเทียน สามต่อสอง เฟรม โดยหลิวเห่าเทียนแทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต้ม ส่วนเซียวโกตงแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นรอบกลุ่มแชมป์ต่อไป ขอบคุณครับ